ฮัลโหล กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่นกันสามคนในแมป Rider Time เมื่อวานเล่นกับคุณ นั่นไป ก็พอมีสมาอยู่บ้าง ไอ้ที่เล่นกันรอบแรกก็ เป็น สามหนึ่งแต่ว่า เล่นรอบที่หลังก็สี่หนึ่งเขาออนให้ เราจะเรียกตั้งแต่ตัวแรกมันเรียกตัวแรกเลย นิโก้ หรืออิซิโก้วะ หมายเลขหนึ่งอะ น่าจะ นิโก้ปะ ดูจะเข็มขัดก่อน ไม่มีเข็มขัดดูทางหน้าก็ได้ปะ เฮ้ยอันนี้น่าจะหมายเลขหนึ่ง เอาไป พิมพ์ถามไปว่าอยู่ไหน โอเคแล้วก็ส่ง อยู่ไหน พี่แกอยู่ไหน มีอยู่สี่ท่า ก่อนที่นั้นเราก็จะมารีวิวท่ากันก่อนที่จะเจอ หนึ่งสอง มีเตะรถเข็น เตะบิน ดักคลิกดรอปคลิกดิ นึกขี่ม้าคือนี่ เอ้ยเอ้ยไปเจอกัน แป๊บนึงของยังไม่เต็มเลย เอ้ยรอแป๊บนึงอะ สู้กัน เอ็นซิน เอ็นซิน เขาจะเตะอันนั้นเพราะงั้น เรา เอาแล้วจะกดรีบไปกด อ้า โดนโจมตี ตัวที่ไม่ถนัดเลย แล้วก็ตอนเล่นแรกๆตัวนี้เป็นตัวที่ ไม่อยากเล่นที่สุด ท่ามันไม่เท่และท่ามันก็
อย่า อย่า กันนั่น
โอ้โห ไปละไปละไปละ แพ้แน่เลย ตัวนี้สู้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาไป ฝึกมาคลิปแยกกัน เอ้ย กูหลบได้เว้ย เอาเขาหลบเราเอ้ยเขาหลบเราไม่ได้ แป๊บนึงอ่านแป๊บแป๊บ เราหาตัวที่เล่นเราคิดว่าถนัด เอ้ย โอเคเราไปผู้เล่นใหม่เขาก็เลยไปไกล ไกลให้เรานะ ฟับ อยู่ไหนอ่ะอ๋ออ๋ออ้าว สู้ อ้าวอ้าวอ้าวโดนต่อยรัวเลย อย่าให้เราได้อย่าให้เราได้เอาคืน ตัวนี้ผมว่าไม่ถนัด ตัวที่ถนัดน่าจะเป็นมาเลเดอร์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูแล้วมาเล่นกัน อันนี้สู้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเรียกตัวสู้จริงจังแล้วก็ไปทำคลิปตัวละครอื่นๆแยกแล้วกัน อ่ะ กดอัดอ่ะ แตก
นี่นี่ของให้ดูนี่นี่
นี่ นี่ผมคิดว่าตัวนี้ถนัด โอเคคลิปรัวมาก เดี๋ยวค่อยมา ให้ดูพลังคลิปแยก หนึ่งโอเคเมืองหนึ่ง อยู่เมืองอะไร แป๊บนึง ทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ เฮ้ย ต้องตายก่อนอะเลือดเหลือน้อย นี่ ไปดูตารางอันดับนะ ไม่ลดโอเค เมืองหนึ่ง <laughs> อยู่เมืองหนึ่งแต่ไม่เจอเลย ไม่เจอตัวถนัดเลยอยู่ไหน นี่ครั้งที่สองที่เคยเล่นนะเนี่ย ผมชนะเขาด้วยตัวเนี้ยมาสี่คะแนน แล้วก็แพ้เขาด้วยตัวนี้เพราะเลือดกูเหลือแค่พันเดียว แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะ แล้วเราก็ เลือดรอบที่สามเอ้ยรอบที่สี่เลือดอยู่ รอบที่สามใช่ไหมเลือดอยู่
อ่า
พัน ไม่ถึง พันนิดๆพอดีนี่ก็แพ้ เฮนซิน
เรื่อง
เปิดด้วยอันนี้ปั๊บ เอาแล้วกูกดอ๋อ สี่สามสอง ว่าอยู่ทำไมยืนอยู่นิ่งๆ ผูกปด ว่าอยู่ทำไมยืนอยู่นิ่ง ต้องนี่ต้อง เปิดด้วยตัวนี้ แต่ไม่โดน เลือดลบนไปน้อยนิดนิดหน่อย เออ ถ้าเรา เออ จับตั้งตัวแป๊บจับตั้งตัว โอเค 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 เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โจมตี โดนไหมโดนไหม มันไม่โดนว่ะ อย่างนี้ต้อง โหด ต่อยไม่โดนอีก เออโดนอัด อ่าแล้วเหลือแค่ห้าร้อย เตะโจมตี ไม่โดน เป็นท่าที่แรงแต่เตะยาก เออ ลุกขึ้นมาเขาอยู่ไหน โดยลำดับ เฮ้ยเราเท่ากันละ อย่างนี้ต้องเกิดใหม่ เล่นตัวเดิม เลือดมันเหลือน้อยอย่าประมาทนะ อยู่เมืองแรกโอเค ดูเขาไม่อ่อนแน่เลยเนี่ย เขาเอาตัวนั่นมา ตัวที่ damage แรงแรง เขาก็ชนะผมด้วยตัวนั้นแหละ damage แรงมาก เมืองหนึ่งมันก็กว้างอยู่เว้ย ประมาณนี้ มุมกล้องประมาณนี้ได้ โดนข้อเตะแน่ มาละมา เฮ้ยเอ๊ะแป๊บนึง เล่นสิน ฟึบฟึบอืม นั่น แล้วก็ตามด้วยเตะตามตี ฟับ หนีไม่ได้หนีไม่ได้ หนีไม่ได้อะดิหนีไม่ได้อะดิ หนีไม่ได้อะดิหนีไม่ได้อะดิ อ๋อหนีไม่ได้หนีไม่ได้ หนีไม่ได้หนีไม่ได้ก็ หนีไม่ได้ก็ อยู่ไหนเอ้ย ไอ้ท่าเตะวะ ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่เลือดเราเยอะกว่า เขาพยายามหาทางเลือดเลือดแล้วนะ หาทางเพิ่มเลือดแล้วนะหาทางเพิ่มเลือดแล้วนะ อย่างนี้ต้อง เตะสั่งสอน อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ คะแนนเท่าไหร่ละ สองต่อหนึ่งโอเค <laughs> สองต่อหนึ่งแล้ว อ่าตัวนี้เป็นตัวที่เราถนัด นี่ได้ตัวถนัดแล้ว เราขออันนี้ก่อน เราจะจัดการก่อนเลย ปากเปิดเปิด เปิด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  ปับ อ้าวล่วงเวละ อือ เฮ้ยเขาใช้ตัวความไวว่ะตัวนี้ก็โกงตัวนี้ก็โกงมันไว โดนใช่ไหมโดนใช่ไหม โอ้ย มันตกวงซะๆเลยนี่หว่าไวขนาดเนี้ย ถูกโกด เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เราจะนำไม่ได้เราจะนำไม่ได้เลยเหรอ ขอนำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวถ้าเตะโจมตีก็เตะโจมตี ขอนำหน่อยไม่ได้เลยเหรอขอนำหน่อยไม่ได้เลยแล้วอะไรวะ อย่าขอนำหน่อย ขอนำหน่อยขอนำหน่อยขอนำหน่อยนะ ขอร้องละพี่ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ เออ อ่าตายแน่ โอ้ตายจริงด้วย ตัวเดิมมันแหละ ตัวนี้เล่นง่ายสุด
อ๋อ อ๋อ
ครับ
สั่งเอาแป๊บนึง ไปเข้าห้องน้ำ
ไงครับตัน หลานนะครับหลานชื่อตัน ตันครับมานี่มา เจ้าชิงชิง โอ้ยตัวนี้ ตัวความไวอีกแก เฮ้ย เป็นตัวที่กูไม่เคยสู้ได้เลยเนี่ย กูช้า ต่อไปไม่ความไวมันโกง เพราะไม่จะโจมตีไวเว้ย เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน เตะดิเตะเตะ ว้าตัวนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว
อืม
คุณย่าเคยบอกไว้อะไรเหรอ ไหนบอกหน่อยดิ คาบุโตะ เออคุณย่าเคยบอกไว้อย่างนี้นี่เอง แตกแน่ตายแน่ ต้องหนีต้องหนีต้องหนี หนีไม่ได้อีก ต้องไปฝึกอ่ะต้องฝึกเอ้ย อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ ตายตายตายอย่างนั้นก็ตาย เดี๋ยวก็สิบสองมึงไม่ต้องเหลือไว้เลย คลิปยาวเกินไปละ เอ๊ะเอาเอาเอาปิด ขออนุญาตนะเจ๊